สวัสดีครับคุณ B1 ถ้ามึงได้อ่านจดหมายฉบับเนี้ย
ฉันไม่รู
แปลว่ากู้มีความกล้ามากพอที่จะบอกมึงแล้ว
ว่าเธอนั้นตอนนี้จะเป็นเช่นไร แค่อยากรู้ว่าเรานั้นจะได้กลับมาเจอกันอีกไหม
กูไปก่อนนะมึง ไว้เจอกันนะ ครูครับผมมาขอใบลาออกครับ
อันนี้เธอจะบอกเพื่อนๆก่อนไหม
ผมตัดสินใจมาแล้วอะครู